สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆครับ มาตัดยอดหวายนะครับ ก็วันนี้จะตัดยอดหวายแต่เช้านะครับแล้วก็จะทำอะไรอีกก็มาติดตามดูนะครับว่า วันนี้จะทำอะไรนะครับ เดี๋ยว คลิปหลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปที่ ดูการใช้ชีวิต ในแต่ละวันนะครับของ คนบ้านนอกนะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปตัด ยอดหวายกันดีกว่านะครับ ไปกันเลย ตัดยอดหวายเลย โอ้บักหวายเป็นเหรอดิวะ ยอดหวาย โอ้ ไม่หรอก หวายน้อยอ่ะ น่ะ เอาไหม สนใจ บัว ตัดให้เพิ่นเนาะ สั่งได้ <laughs> ใจหน้าเนาะสั่ง แต่ยายหน้านะสั่งอะ ฮะ ตัดไว้ ตัดไว้เถอะ โอเคครับ ยอดหวาย ตัวนี้นะครับ ได้ประมาณ 4-5 ยอดนะครับ แต่ว่าเป็นยอดที่ไม่อวบไม่ใหญ่นะครับ ยอดไม่ใหญ่นะครับ เป็น หวายเล็กนะครับ ยอดแค่นี้ แต่ก็ ยังดีนะครับ <laughs> ยอดเล็กนะครับ ไม่ใช่ยอดใหญ่ ส่วนใบนี้ก็จะปล่อยแห้งนะครับ แห้งแล้วก็ เอาไว้เผานะครับ ก็พอดีจะ เอาหญ้าเอา ขยะพวกนี้นะครับ เผาด้วยพอดีหญ้าที่ดายไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู กออื่นนะครับ เพราะว่าเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 5-6 ยอดนะครับ นี่น่าจะเป็นหวายใหญ่นะครับ เพราะว่า ยอดใหญ่มากนะครับ มันจะยอดใหญ่นะครับ ยอดอวบๆเลยครับ ยอดอวบๆนะครับ ไม่ได้เอาไอ้นั่นมา ยอดนี้อวบมากนะครับ ยอดอวบนะครับ ว้าว ครับ ยอดนี้ยอด ใหญ่ อวบมากนะครับนี่ สุดยอด <coughs> นี่ต้องตัดออกอีกนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ก็เหลือประมาณนี้ อยู่ตรงนู้นอีก2อันนะครับเดี๋ยวไป ดูเอาอันนู้นแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ส่วนพวก เล็กๆไม่เอานะครับ เดี๋ยวก็ เวลาแห้งแล้วเดี๋ยวก็สุมนะครับสุมไฟ อันนู้นก็คงจะยอดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ ตรงนี้2ยอดอันนี้อีกยอดหนึ่งก็เป็น3ตรงนู้นอีก2ก็ โอ้ยวันนี้ได้หลายยอดอยู่นะครับ นะครับอีก2อันนะครับ2กอ นี่ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหวายใหญ่นะครับเพราะว่ายอดใหญ่มากนะครับ ไอ้หวายยอด ลูกมันจะเป็นสีส้มๆนะครับ หวายอันนี้ หวายเล็กเดี๋ยวผม จะให้ดูนะครับลูกมัน เป็นยังไง หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหวายนะครับ ลูกของหวาย นี่ก็ถือว่า ยอดอวบอยู่นะครับ ไม่กิเลนะครับ ยอดอวบมากนะครับ นี่ครับ ครับตัดออกมาก็เหลือแค่นี้แหละ ครับ อีกหนึ่งยอดนะครับ เดี๋ยวเอายอดนู้นอีก2ยอดนะครับ นี่ก็ เอาไว้ให้เขาโตอีกนะครับ โตมาก็จะได้ตัดยอดกินอีก ไม่หวังกินลูกนะครับ <laughs> ลูกมันก็ รสชาติมันก็หวานหวานเฟื่อนๆแล้วก็บางทีก็เปรี้ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ตัดหวายเสร็จเดี๋ยวผมจะให้เห็นให้ดูลูกหวายนะครับ ลูกหวายที่เป็นหวายเล็กนะครับ ไม่ใช่หวายใหญ่นะครับ เดี๋ยว ไปตัดหวายอีกสองกอนะครับ นี่ครับยอดหวายนะครับ ที่ ผมตัดได้นะครับ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ประมาณ เกือบ10ยอด หรือว่า10ยอด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็5ยอดแล้ว แต่ว่าเป็นหวายเล็กนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ5ยอด ก็ เป็นหวายใหญ่นะครับ อันนี้ รอนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็จะไปกอทางนู้นอีก ประมาณ2กอนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น ลูกหวายนะครับ จะเป็นหวายเล็กกินได้นะครับ หวายเล็กกินได้ กินได้เหมือนกันนะครับ หวายใหญ่ก็กินได้ หวายเล็กก็กินได้ นี่ครับ เมล็ดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหม นี่ครับ กินได้ครับ รสชาติมันก็จะเป็นเฟื่อนๆนะครับ นี่อาจจะยังไม่แก่นะครับ หรือว่าแก่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ รสชาติเฟื่อนๆแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะครับ นี่จะไม่มีหวานเลย แต่ก็ กินได้ครับ นะครับ แต่ว่าถ้ากินแล้วต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเฝื่อนมากนะครับ มันฝืดคอนะครับ กินได้นะครับ กินเล่นกินอะไรนะครับ ไม่ได้กินเพื่ออร่อยเพื่ออิ่มนะครับ ครับ ตอนแรกผมไม่เห็นว่ามีลูกนะครับ แต่พอผมตัดอะไรไปแล้วก็ เห็นลูกมันเยอะนะครับ ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าลูกหวาย มันจะมีหวายเล็กหวายใหญ่นะครับหวายใหญ่จะเป็นลูกสีส้มนะครับ เป็นลูกสีส้ม ก็จะมี รสชาติอย่างที่ผมว่านะครับ จะเป็นเฟื่อนนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆหวานหน่อยๆมันมีหลายรสชาตินะครับ แล้วแต่ หวายอันนั้นจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ลูกที่มันเติบโตมานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมพูดมาผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหวายหรอกครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดหวายอีก2กอนะครับ อันนี้จะเป็นหนอนนะครับ หนอนเจาะนะครับ เจาะกินหมดเลย ไม่ได้นะครับหวายยอดนี้ นะครับก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับยอดหวาย นะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาไป ให้คุณแม่นะครับ ก็ ส่วนผมไม่กินนะครับ กินก็กินนิดๆหน่อยๆนะครับ กินไม่เยอะนะครับ แต่คุณแม่แล้วก็ ญาติพี่น้องเขากินนะครับ ผมก็ มีหน้าที่หานะครับ แล้วก็ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการหายอดหวายแล้วก็ทำยอดหวายให้ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆรู้ว่ายอดหวายกินได้นะครับ กินได้ แถบภาคอีสานนะครับ จะกินกันเยอะนะครับ ก็ อย่างว่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะ เอามาแกงนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าผมกำลังทำที่ทำกับข้าวอยู่นะครับ ไม่ใช่ทำนะครับกำลังนะครับกำลังจะทำนะครับ ก็อาจจะเป็นมุมอีก เป็นมุมมุมหนึ่งของในสวนนี้นะครับ ที่ มีต้นไม้แล้วก็ทำให้ เกิดร่มเงา แล้วก็ร่มเย็นนะครับ ให้กับ ตัวผมเองนะครับ ที่จะไปทำคลิป ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ฝากนะครับ ฝากช่องใหม่เอ้ยฝากช่องไว้ด้วยนะครับตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ ก็จะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ชีวิตของคนบ้านๆนะครับ แล้วก็การทำมาหากินแล้วก็ไปเที่ยวตามชนบทนะครับ แล้วก็อาจจะพาไปดูไร่สวนอะไรสักอย่างนะครับ เป็นสวน ทุเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับ สวน ชมพู่สวนมะพร้าวสวนอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง หรือว่าไปเที่ยว อำเภออื่นบ้างตำบลอื่นบ้าง แล้วก็ จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ช่องตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ ก็ จะให้ดูหวายนะครับ นี่คือลูกหวายนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆกันเลย โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกด subscribe เพื่อ เพื่อนๆที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้ผมอย่างนี้ไปยาวๆนะครับ แล้วก็เพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนรับชม คลิปแล้วก็หนังขายา ให้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็จะไปทำงานต่อนะครับ เพราะว่ามี หญ้าอยู่ที่หลังบ้านนะครับ ยังไม่ได้ถอนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะไปถอนให้เสร็จนะครับ ก็จะมาเริ่มทำฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็ตีไปสักประมาณอีก 2-3 อาทิตย์นะครับ หญ้าตรงนี้ ส่วนหญ้าคาก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งไม่อะไรนะครับ เพราะว่า จะปลูกของไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ